เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผม ยุบ โอ้ เอาแล้ว มิดเลยงานนี้ อ่ะ อันดับแรกก็สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ครับผม โอ้โหเปิดคลิปมาก็ ยุบลงวาบเลยไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับ FC อ่ะ งานนี้ก็ ทีมงานนี้ก็ใช้ M6240 ครับ บอกเลยว่าเป็นน้องของ 6040 บอกเลยว่ากระแสตอบรับกำลังมาดีครับสำหรับรุ่นนี้ครับผม เอาขึ้นไม่ขึ้น โอ้โห โอ้โหแรงจัด แรงมากครับ M6240 SUH ลงเหมือนเดิม ดำเลยดำเลย มันค่อนข้างจะมีความเสี่ยงครับติดคลอง นี่ข้ามแล้วสบายสบายครับอกสูงครับ อันนี้ก็เป็น M6240 SUH ครับกระแสนี่กำลังตอบรับกำลังดี สำหรับรุ่นนี้ครับผม แบบว่าการใช้งานนี่คล่องตัวครับ อันนี้เป็นเครื่อง4สูบ Direct Injection นะครับผม ระบายความร้อนด้วยน้ำ เป็น8เกียร์ครับ 8x8 เกียร์เดินหน้าถอยหลังก็เป็นระบบ ไฮดรอลิกแจ็คเกิลครับ เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผม ถือว่าถูกใจก็ตอบสนองกับคนขับมากครับ เป็นน้อง6040นี่ เป็นเทอร์โบทัชเชอร์นะครับ เสียงเพราะๆไปเลยครับ แต่งหล่อแต่งสวย เสียงโบหวานๆพี่น้อง แดดร้อนมากนะพี่น้อง แต่ตอนเช้านี่ก็หนาว อากาศเย็น เอียงอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อ่ะมาดูความแรงของ M6240SUH ครับ ดันตูด6ล้อขึ้นนะ จมแบบมิดครับทุกคน รถไถนี่น้ำหนัก ปฏิบัติการก็ไม่รวมอุปกรณ์ตัน9ครับ รวมอุปกรณ์ด้วยไปก็น่าจะอยู่ประมาณ2ตันนิดๆเดี๋ยวใจเย็นใจ อ้าวยังไม่ทันได้ดันเลย <laughs> นี่แหละข้อดีที่ทำกระจังหน้าครับเอาไว้ดันนะ โอ้ ไหนหน้าถึงกับต้องถือเส้แล้วอ่ะ โอ้ ตรงนั้นมัน เป็นตมครับ แป๊บเดียวครับ ดันกล่องนึงนี่2รอบหรือว่ารอบเดียวหมดเลยครับ <laughs> เดิมๆไม่ได้ใส่สปริงนะครับแต่งแต่ท่อครับทุกคนคันนี้ คล่องตัวมาก ไอ้ปากไว้แล้ว จมดีนะเขาว่าอย่างนั้น <laughs> 2 คันแล้ว <laughs> ฝีมือครับการถอยทางเล็กๆแล้วก็ต้องระวังด้วย มาแล้วเจ้าตัว62โอ้ ดัน3ทีรู้เรื่องครับทุกคน อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม